สวัสดีครับอยู่กับผม notesecret นะครับ ก็เจอกันอีกแล้วกับ Seven Knights Re:BIRTH นะครับผมหลังจากที่พยายามมา สาม วันนะครับ ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จสักทีนะครับผม กับนักล่าเหล็กไหลขั้น สิบห้า นะครับ โอ้โห คือผมเหลือเลือดแบบปิ่มๆมา มาตั้งแต่วันแรกที่ผมเริ่มนะครับ แล้วผมก็เล่นอยู่แป๊บๆอะผมเล่นไม่นานก็คือเล่นเล่นลีลีเล่นเล่นลีลีนะ มันไม่ยอมติดคีให้นะครับ ผมใส่ของแบบโยโร่พอสมควรนะครับ มาเดี๋ยว มาดูกันนะครับว่าผมผ่านยังไงใช้ของอะไรบ้างนะครับ นี่เท่ๆเลย แต่ว่า auto ไม่ได้นะ auto ได้สัก สิบเอ็ด สิบสองนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมี auto โชว์ด้วยนะครับสำหรับนักล่าเหล็กไหลนะ โอเค แต่ว่าเอาคลิปผ่าน สิบห้า ไปก่อนแล้วกันนะครับ ตัวแรกนะครับ ลูซี่นะครับผม อัพทุก skill นะครับ เพราะว่าอ่าเราต้องทดแทนเลือดของปาร์ตคาวนะครับ คือผมผมใช้ทุกตัวเลยนะ วิกตอเรียก็ใช้นะครับ บิสกิตก็ใช้ ถ้าถ้าเป็น auto เนี่ย เราจะไม่ใช้วิกตอเรีย skill เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องอัพก็ได้ แต่ว่าถ้าจะลุ้นผ่านด่านของยังไม่พร้อมอะไรแบบนี้ยังไงก็ต้องอัพนะครับ เพราะว่าลีน่าเนี่ยผมอัพ skill ไปเนาะตีธรรมดาอย่างนี้นะครับ ให้ฮิวแรงขึ้นอะไรแบบนี้ เพราะว่าจำเป็นที่จะต้องให้ลีน่าตีธรรมดาแล้วไปฟื้นฟูปาร์ตคาวนะครับ ถ้าปาร์ตคาวเลือดลด จะมีสองตัวที่ลีน่าควรจะต้องฟื้นฟูก็คือปาร์ตคาวกับบิสกิตนะครับ ส่วนลูซี่เขาจะมีฟื้นฟู เอช พี เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันเมื่อตนเองใช้ skill นะครับผม อ่า แล้วก็วิกตอเรียนะครับ เช่นกันนะครับ ฟื้นฟู เอช พี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวทเมื่อใช้ skill นะครับ เออ เพราะฉะนั้นผมจะต้องอัพ skill ทั้งสองตัวนี้นะครับผม อย่าง อ่า วิกตอเรียเนี่ย อัพให้ติด buff บนนะครับ buff skill บน buff เพิ่มพลังเวทนะครับ แล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ passive นะครับ เนี่ย เพื่อเอา skill heal นั่นแหละนะครับผม อ่า ของก็ใส่เป็นเซตบล็อกนะครับ เน้นเลือด เน้นลดความเสียหายนะครับ เนี่ยเห็นไหม มีเลือด เอากดผิด มีเลือด มีป้องกันนะครับ นี่ มีเลือด มีป้องกัน แล้วก็ลดความเสียหายสองชิ้นนะครับ stat ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ยืนไหวนะครับ ถ้าไม่โดนย้ำๆยังไงก็ยืนไหวนะครับ เนี่ยเลือดป้องกัน พันห้าร้อย นะครับ เลือดประมาณ แปดพันสี่ร้อย อ่า ลูซี่นะครับ ผมเน้นเป็นป้องกันหมดเลยเพื่อให้ฮิวแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมก็แน่นอนใส่เป็นเซตป้องกันนะครับ แล้วก็ป้องกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผม อาวุธสองชิ้นนะป้องกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนชุดเกราะเป็น เอช พี แล้วก็ลดความเสียหายนะครับ อย่างน้อยควรมีลดความเสียหายสักตัวละชิ้นสองชิ้นจะเป็นถ้าเป็นไปได้จะดีมากนะครับ อ่า แล้วก็ลีน่านะครับ ชุดเกราะจะมีลดความเสียหายนะครับ นอกนั้นเป็น เอช พี หมดเลย ทุกทุกเซตเป็นเซตบล็อกเลยนะเนี่ยทุกชิ้นของตัวหน้าจะเป็นเซตบล็อกหมดเลยนะครับ นี่ บิสกิตก็เป็นเซตบล็อกเหมือนกันนะครับ ลดความเสียหายสองชิ้นนะครับ แล้วก็เป็นเลือดสองชิ้นนะครับ เอช พี เปอร์เซ็นต์เนี่ยบิสกิตจะเลือดหมื่นหนึ่งเพราะว่า บิสกิตต้องเลือดเยอะหน่อยเพราะว่าบิสกิตเขาไม่มีฮิวของตัวเองนะครับ ต้องทำให้บิสกิต เลือดเยอะๆนิดนึงเนาะส่วน ปาสคาลนะครับ ตัวไฮไลท์หลักของเรานะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้จุดอ่อนรวม buff บิสกิต ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม อันนี้ผม สี่สิบห้า นะครับ บิสกิตมี อัพ skill แล้วนะครับผมจะได้เพิ่มจุดอ่อนเป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็ บวกกันได้ เก้าสิบเก้า นะครับ แต่ก่อนหน้านี้ผม จะได้ประมาณ สี่สิบ เนาะผมก็เลย ใส่แหวนนะครับ แหวนเพิ่มจุดอ่อน ห้า ดาวไปด้วยนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ที่จริง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ผมว่าอาจจะไม่ต้องใส่แล้วก็ได้นะครับ แต่ว่าเออเพื่อความชัวร์นะครับ ก็ใส่ใส่ไปนะครับ แล้วผมก็ option ด้วยนะครับ ออฟแหวนนะครับ ให้มี critical เพิ่มขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์เพื่อให้ ทดแทนอัตรา cri ที่หายไปของปาสคาลนะครับ ปาสคาลผมจะใส่ ความเสียหาย critical นะครับ สองชิ้นเลยนะครับ แล้วก็พยายามหาที่มัน buff จุดอ่อนนะ อย่างน้อยเนี่ย ให้ปาสคาลเนี่ย โจมตีจุดอ่อนสัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ สี่สิบห้า นะครับ ถ้า สี่สิบ เนี่ยใส่แหวนเหมือนผมเนี่ยโอเคเลย เพราะว่ามันได้แปดเนาะก็จะเกิน ถ้า สี่สิบห้า คุณอาจจะลองเปลี่ยนแหวน เป็นแหวนเพิ่มความเสียหายก็ได้ถ้าคุณมีนะครับ แล้วก็ออฟจุดอ่อน สี่ ดาวลงไปนะครับ ก็ ช่วยได้เนาะประมาณนี้นะครับ อ่ะพลังโจมตีจะอยู่ที่ สามพันสามร้อย นะครับ พลังป้องกัน หนึ่งพัน นะครับ เลือด หกพันสองร้อยยี่สิบเก้า นะครับ เออ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะ เน้นนะครับผมก็คือความเร็วนะครับ ความเร็วของนากาเนี่ย ตัวหัวหลักนะครับ จะมีความเร็วที่ สามสิบ นะครับ หัวรองจะมีความเร็วที่ ยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรทำทุกตัวให้ความเร็วเกิน สามสิบ นะครับ อย่างเนี่ย ลูซี่ สามสิบสอง นะครับ ลีน่า สามสิบห้า นะครับ วิกตอเรียสามสิบเจ็ดนะครับ บิสกิตสามสิบห้า ปาร์คคาวสี่สิบเอ็ดนะครับผมอ่าก็ปาร์คคาวจะเยอะที่สุดนะครับแต่ยังไงก็ได้ขอให้เยอะกว่า ทางศัตรูก็พอนะครับเพื่อเราจะได้ตีก่อนในแต่ละ turn นะครับ เออประมาณนั้นนะคือถ้าเราตีก่อนในแต่ละ turn เนี่ยมันทำให้เรา อ่าทำ damage ได้ดีกว่านะครับเผลอๆมันอาจจะแบบกัดเราตายหรือไม่ก็ อย่าง skill ลีน่าเนี่ย เขาจะ heal ต่อเมื่อเราตีถูกไหมพอถึง turn ของตัวละครนั้นๆตัวละครนั้นออกไปตีปุ๊บเลือดจะเพิ่มนะครับ มันจำเป็นตรงนี้แหละคือให้ตัวละครเลือดเพิ่มก่อนที่จะโดน skill นะครับอ่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับ สัตว์เลี้ยงผมใช้เป็น ยอนจีสี่ดาวบวกห้านะครับ ถ้าใครมีนกนะครับ นกหกดาวบวกห้าใช้นกหกดาวบวกห้าก็ได้นะครับ damage ต่างกันแค่หลักร้อยเท่านั้น แต่ว่าของผมมันมี off ไอ้พลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ ไงมันก็เลยต่างกันหลักร้อยนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะต่างกันไม่เยอะนะครับก็ลองสลับสลับดูแล้วกันนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว อ่ะจอง skill นะครับ มาถึงผมจะเริ่มจาก อ่าบิสกิตก่อนเลยนะครับ buff บิสกิตก่อนเลยแล้วก็ บอสเขาจะลดพลังเราเนาะ พอบอสลดพลังเราลดพลังป้องกันเราเราก็ใช้ลูซี่ล้าง buff นะครับ หลังจากนั้นก็ buff วิกตอเรียแล้วก็รียิงรียิงอะไรประมาณนี้นะครับยิงแล้วก็รีนะครับเดี๋ยวไปดู รายละเอียดในคลิปดีกว่านะครับผมแล้วก็เล่นซ้ำๆวนไปจนกว่าจะ ผ่านนะครับ ส่วน damage ถ้าใครอยากรู้นะครับว่า ถ้ามีลุ้นเนี่ยผ่านแบบชัวร์ๆยิงสี่ทีตายแน่นอนก็สักประมาณ หกหมื่น น่ะตายชัวร์ๆแน่นอนนะครับสมมุติคุณยิงแบบไม่ buff ไม่ buff อ่ะได้ หกหมื่น หรือได้ ห้าหมื่นห้าพัน ขึ้นไปอ่ะผมว่าก็น่าจะรอดแล้วอันนี้ผม buff ทุกอย่างนะครับ จะได้ประมาณสัก หกหมื่น นิดๆเนี่ยแหละนะครับเออแต่ถ้าคุณ buff ไอ้ วิกตอเรียเนี่ยแล้วยิงได้สัก เจ็ดหมื่น นะแล้วถ้าไม่ buff ยิงได้สักประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะยังไงคุณก็ผ่านนะครับ ยิงสี่ทียังไงก็ตาย เพราะฉะนั้นใครที่ปาร์คคาว มากกว่าผมอะสัก ซี สอง ซี สาม ซี สี่ เนี่ยเอาเลยนะครับผ่านแน่นอนนะครับถ้าเล่นตามนะเพราะว่า ปาร์คคาวเนี่ย skill เนี้ยถ้าสมมุติข้ามขีดจำกัดสองเนี่ย <coughs> cooldown มันจากหกสิบวิจะเหลือแค่สี่สิบวินะครับ แทบไม่ต้องใช้ลูซี่ในการ ลด cooldown ช่วยเลยนะครับผมสามารถ รียิงได้ไวมากๆนะครับ อันนี้คือต้องรอจังหวะดีๆ แล้วก็ต้องยิงให้เป็นนะครับผมประมาณนี้ โอเค ไปดูเลยดีกว่านะ พูดยาวนะครับ ถ้าคุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ GasTopUp ไม่ต้องใช้รหัสผ่านเติมไว การันตีผู้ใช้กว่า สองแสน คน เปิดมานานกว่า หก ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย สนใจเติมปริซึมของ Seven Knights ลิงก์อยู่ด้านล่าง หรือจะ add ไลน์ at GasTopUp คิดจะเติมเกมคิดถึง GasTopUp โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับ มาถึงนี่เลย buff บิสกิตก่อนเลยนะครับอ่าเนี่ยถ้าถ้าปาร์ตคาวคุณ stat เยอะๆ คุณสามารถเพิ่มคีได้มันจะสบายนะครับ ผมต้องเล่นแบบ ไอ้นั่นนิดนึงเนาะคีไม่ถึงห้าสิบอ่ะมันเล่นยากนะครับ อ่ะเราจะ buff วิกตอเรียก่อนนะครับผม buff บิสกิตแล้วบอสเขาไอ้นี่มาลดพลังป้องกันมาเราล้าง buff นะครับ แล้วก็ buff วิกตอเรีย buff วิกตอเรียแล้วเขาจะ heal ตัวเองด้วยนี่นะครับ อ่าแล้วก็ยิงนะครับ เราได้ตีก่อนห้าครั้งตลอดนะ เป็นข้อดีนะครับ ได้ทำ damage ก่อน อ่าแล้วก็ยิงไปนะครับ อ่ะผมยิงได้หกหมื่นสี่นะครับ buff วิกตอเรียแล้วนะ ถ้าใครยิงได้มากกว่านี้ยังไงก็ผ่านนะครับ เพราะมันจะเหลือเลือดอยู่ติ่งหนึ่งตอนท้ายเนาะไอเหลือเลือดติ่งหนึ่งเหมือนที่ผมโพสต์ในชุมชนเมื่อประมาณสามวันที่แล้วอะนะครับ คือมันจะเหลือเลือดประมาณนั้นอะแทบทุกรอบเลย ผมก็แบบไม่ผ่านสักที จนท้อนะครับ เปลี่ยนของก็ไม่ได้นะ เพราะผมไม่ได้ฟาร์มเลยนะครับ ช่วงนี้มันมีกิจกรรมเนาะ ก็ฟาร์มหา โอ เจ็ด เค ไป อ่า นี่นะครับ รีรี skill เสร็จนะครับ เราก็ยิงซ้ำได้เลยนะครับ โอเค สวยงามนะครับ ยิงซ้ำเสร็จนะครับ อ่า บอสเขาจะลดพลังป้องกันเนาะ เราก็ล้างล้าง buff นะครับ <coughs> หลังจากนั้นนะครับ buff บิสกิต buff บิสกิตได้แล้วนะครับ แล้วก็ลูซี่ได้แล้วนะครับ ลองดูนะครับว่าเลือดเหลือน้อยไหม ถ้าเลือดเหลือน้อยนะครับ เอาลูซี่เนี่ยฮิวก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจเรื่องช่วยลด cooldown นะ เอาให้สมาชิกเรามีชีวิตรอดดีกว่านะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ อ่า buff บิสกิตก่อนนะครับ เหตุผลที่ buff บิสกิตก่อน เพราะว่าผมจะเอา skill ล่างของปาร์คคาวเนี่ยไปกันพิษนะครับผม นี่ เนี่ย มันทำให้เราไม่โดน damage สองฮิตนะ ค่อยๆดูนะครับ ค่อยๆดู ถ้าดูไม่ทัน ผมก็พากไม่ทันเหมือนกัน อ่า แล้วก็ buff วิกตอเรียครับ ปึ๊บ อ่า แล้วบอสเขาจะ skill พิษมาใส่เรา ผมจะดูเลือดก่อนนะ ว่ามันน้อยไหม ถ้าน้อยก็ฮิวก่อนนะครับ ค่อยยิง อ่ะ อันนี้ยิงได้เลยนะครับ ปิ้วอ่าโอเค สวยงามนะครับ ตีซ้ำอีกทีติดคีด้วยสวยงามเลยแบบนี้ อ่านี่ครับ เลือดปลอดภัยอยู่นะครับ ถึงลูซี่ใกล้ตายก็เถอะไม่เป็นไรนะครับ ลูซี่ล้าง buff แล้วเขาฮิ้วตัวเองนะครับ ชิวๆนะครับ ดูครับสมาชิกใกล้จะเดี้ยงกันหมดแล้วนะครับ เอาลีน่าฮิวก่อนไม่ต้องรีบล้างนะครับ ไม่ต้องรีบรีนะครับ เอาลีน่าฮิวก่อน อ่าแล้วก็เอา ลูซี่ฮิวอีกรอบก็ได้นะครับ เพื่อให้เลือดเยอะๆหน่อย เพราะว่า skill ต่อไปเขาเป็นพิษนะ เนี่ยพิษมาแล้วครับ พิษเขาจะแรงนะครับ รอบนี้ อึ๊บนี่นะครับ ยังยังไม่ขนามือนะครับ เราก็รี skill ปัดคาวครับ กันได้สองฮิตนะครับ ไอ้ skill อัมพาตเขาเนี่ย ของบอสเป็นแค่ฮิตเดียวเท่านั้นนะครับ ยังไงก็กันอยู่ โอเค สวยงามครับ ยังยืนอยู่ครบห้าตัวนะ จังหวะนี้นะครับ ยิงเลยนะครับ buff บิกิตยังไม่หมดนะครับ เหลือ turn สุดท้ายพอดีนะครับผม อ่า นี่ครับ ชิวๆนะครับ ชิวๆเราก็ buff บิกิตเผื่อไว้ก่อนเลยนะครับ เพื่อ ถึง turn ของปาร์คคาวจะได้ตีนะครับผม แล้วก็จบไปนะครับ ประมาณนี้นะ <coughs> อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยนะครับ แต่ว่า ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละเนาะปาร์คคาวผมก็ของไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ก็ถือว่าระดับหนึ่งเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยว ให้ดูของปาร์คคาวอย่างละเอียดแล้วกันนะครับ เนี่ยผมจะเลือกใส่เป็นความเสียหาย critical สองอันนะครับ เนี่ยจะมีจุดอ่อน สิบห้า นะครับ อัตรา critical สิบสอง นะครับ ที่จริงเนี่ย ถ้าไออัตราบล็อกเนี่ยเพิ่มเป็น damage ได้จะดีมากๆนะครับ หรือไม่ก็ เพิ่มอัตราคีอีกสักเวลหนึ่งเนี่ยจะดีมากๆนะครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นเริ่มต้นแค่ op สองเองนะ แต่ว่า stat เขาโอเคนะครับ ก็คือ เพิ่มอัตราจุดอ่อน สิบห้า นะครับ แล้วก็มีพลังโจมตีร้อยหนึ่งนะครับผม ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้แรงสุดที่มี แต่ว่า มันมีจุดอ่อนไง มันเลยพอใช้ได้นะครับ ส่วนเสื้อนะครับ อันนี้มีพลังโจมตีธรรมดา มีจุดอ่อนนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเลยได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไง นะครับ อัตราคิสี่นะครับ เนี่ย ถ้าเปลี่ยนเป็น ถ้าเปลี่ยน เอช พี เป็นอัตราคิเนี่ย หรูเลยนะครับ เพราะว่าอัตราคิตอนนี้ผม ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ใครที่เป็นปัดคาวพวก ซี สาม ซี สี่ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วทำอัตราคิพลังโจมตีได้ มันเยอะกว่าผมแน่นอนอยู่แล้วอะอย่างแค่ ซี สอง ก็เยอะกว่าแล้วนะครับ จะเล่นง่ายกว่านี้ แต่ผมไม่แนะนำให้ทำตามนะ บอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมแค่ แค่เอามาให้ดูเฉยๆนะครับผม อ่ะ ส่วน auto นะครับ ผม auto ขั้น สิบเอ็ด ให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่า อ่า auto ห้าสิบสอง นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะผ่านไหมนะ แล้วก็ ตอน auto นะครับ ผมจะไม่ใช้ความเสียหายคีสองอันเนาะ ผมจะ เอาเป็น เพิ่มอัตราคีนะครับ ว่าอาวุธอัตราคีผมหาก่อน อัตราคีความเสียหาย อัตราคี ความเสียหาย ดูก่อนนะครับ อ่ะโอเค นี่นะครับ ชิ้นนี้นะครับ คือผมจะลด damage ตัวเองลงนะครับ แต่ว่าอัตราคีเราจะได้มากขึ้นนะครับ เป็น สามสิบสาม บวกกับอีกหกนะครับ ก็จะเป็น สามสิบเก้า สามสิบเก้า skill ของเขาให้มาแล้ว ห้าสิบ นะครับ ก็ทำให้เท่ากับ เอ่อ แปดสิบเก้า นะครับ ถือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันไม่ออกก็ แพ้ไปนะครับ อัตราจุดอ่อนยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยว โอ้ ต้องเอาออกก่อนนะครับ เอาฟาร์มออกแป๊บนะ หยุดทันทีไปเลย ไม่เป็นไร โอเค ปึ๊บ อ่า นี่นะครับ auto นะครับ auto แค่ สิบเอ็ด ก่อนแล้วกัน ง่ายสุดแล้ว ใครที่อยากจะฟาร์มนะครับ อย่าไปนั่นเลย อ่ะ อันนี้คือ step การ auto นะครับ คุณสามารถใช้ step นี้ ผ่านถึง สิบสาม ได้เลยนะครับผม โดยที่ไม่ต้อง buff นะครับ แต่ไอการ buff และยิงเมื่อกี้ ผมใช้กับ สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า นะครับผม ส่วนชั้น สิบเอ็ด ถึง สิบสาม เนี่ย คุณใช้ตาม step ตามนี้ได้เลยนะครับ มาถึงเรา buff บิสกิตก่อนนะครับ แล้วก็ บอสเขาก็จะลดพลังป้องกันเนาะ เราก็ใช้ลูซี่นะครับ ล้าง buff หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้ปัสคาวยิงเลยนะครับ ยิงเสร็จรี แล้วก็ยิงนะครับ แล้วก็มา heal ลูซี่ นะครับผม แล้วก็มา heal ดีน่านะครับ มา buff วิกตอเรียตอนท้ายสักนิดนึง เพราะว่า มันอาจจะมี loop หนึ่งที่ skill คุณไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ว่างนะครับ ก็มา buff วิกตอเรีย หลังจากนั้นก็มายิงแล้วก็รีนะครับ โอเค ไปเล่นให้ดูรอบหนึ่งเลยนะครับ สบายๆนะครับ อาจจะไม่ชัวร์นะ เออ เพราะว่ามันติดคีมันไม่ได้เต็มร้อยนะครับ ที่ผมมันอยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันต้องติดนะ ต้องติดทุกรอบอยู่ดี อ่า นี่นะครับ มาถึงเราก็
ขอเสียงหน่อย
buff บิกิตเสร็จ อันนี้บอส แปะลด defense มาเราก็ล้างเลยนะครับ ชั้นนี้มัน damage ไม่ค่อยแรงนะครับ damage ตีเราอะ นี่เราก็ยิงเลยนะครับ เนี่ยยิง ห้าหมื่นสี่พัน เนี่ยก็ผ่านแล้วนะครับ ผ่านได้ถึง สิบสาม เลยนะ สบายๆนะครับ ผมบอกก่อนเลย แต่มันไม่ชัวร์ไง ส่วนใหญ่ auto เนี่ย สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยพอแล้วนะครับ แล้วก็ยิงเลยนะครับ ปิ้วนี่สองทีนะครับ เลือดหายไปแล้วนะครับ สำคัญนะครับ พยายามให้ speed เราเนี่ยเยอะกว่าฝั่งศัตรูนะ เออ อ่า นี่เรียบร้อยนะครับ ใช้ลูซี่ฮิลก่อนนะครับ แล้วเราเพื่อเราจะได้รี cooldown ไวๆนะครับ อ่า รีหน้าฮิลต่อก็ได้นะครับ ย้ำไปอีกทีนึง อ่า หลังจากนั้นนะครับ ล้าง buff นะครับ ลดพลังป้องกันมา ล้าง buff เนี่ยถ้าจะ auto ต้อง step ประมาณนี้นะครับ แต่แค่เพิ่ม damage ปาร์คคาวนะ ผมยังยืนยันเลยว่าถ้าเพิ่ม damage ปาร์คคาว กับ เพิ่ม C ของ บิสกิตเนี่ย ให้โดนห้าเป้าเบาลงยังไงก็ผ่านนะครับ มันขาดแค่ตรงนี้แหละนะ ที่มันไม่ชัวร์นะ อ่านะครับ เราจะรีนะครับ แล้วก็ยิงนะครับ นี่วิกตอเรียนี่ไม่ได้ใช้เลยนะ แต่ติดไว้เฉยๆนะเผื่อเผื่อ นี่ แล้วก็ยิงไปนะครับ อ่า สวยงามครับ เนี่ยสี่ทีตายชัวร์ อ่า นี่วิกตอเรียมาแล้วนะครับ ได้ใช้ทีสุดท้ายพอดี อ่ะ บอสพ่นพิษมาไม่เป็นไรครับ เราเตรียมลูซี่ไปแล้วนะครับ นี่ลูซี่เขาจะฮิวนะครับ ปิ้ง โอเค สวยงามนะครับ หลังจากนั้นบอสจะลดพลังป้องกันนะครับ ซึ่ง เราก็ล้างซะหน่อยนะครับ ล้างเลย
ขอเสียงหน่อย
ล้างเสร็จแล้วก็รี skill แล้วก็ยิงนะครับ จบไป เล่นสิบรอบอะแพ้สักประมาณสองรอบเท่านั้นแหละนะ ถ้าถ้าไม่ติดคีจริงๆนะครับ ถ้าทำคีร้อยได้นี่คือทำไปเลย สบายๆนะครับ ผมก็ฟาร์มแค่ชั้นสิบเอ็ดเนี่ยพอแล้ว สิบเอ็ด สิบสองนะครับ ประมาณนี้ นี่เรียบร้อยนะครับ
แสดงของฉันกันอีกนะ
auto จะประมาณนี้นะครับ มัน auto ชั้นสิบห้าให้ดูไม่ได้ เพราะว่า damage ปาร์คคาวผมเบาเกินไปนะครับ ไม่สามารถยิงโดย โดยไม่ buff วิกตอเรียได้นะครับ คือถ้าผมสามารถยิงสัก หกหมื่น โดยไม่ buff วิกตอเรียเนี่ย ผมว่าผมน่าจะ auto สิบห้าไหวนะครับ เพราะว่ามันต้องยิงแค่สี่ทีเหมือนกันประมาณนี้นะ เออ สักหกหมื่นอ่ะ สี่ห้าทีอะไรเงี้ย แต่ถ้ายิงเจ็ดหมื่น แปดหมื่นนี่ยังไงก็ผ่านนะครับ แบบไม่ buff นะ <laughs> โอเค ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ เอ่อ raid นักล่าเหล็กไหลขั้น สิบห้า นะครับโหแบบตั้งใจเล่นมากนะครับ ต่อไปก็น่าจะได้ไปลุยด่านกันจริงๆ จังๆ สักทีนะครับ ผมไม่ได้ไปเก็บฝันร้ายไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็ยังฟาร์มแบบหกหนึ่งเหมือนเดิม อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวคงจะมีไกด์ลุยด่านมาให้ดูนะครับ นี่ก่อนหน้านี้ผมอวดซะหน่อยนะ นี่ได้จูริมานะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปเปิดกาชาก็ไปดูได้นะครับ ได้จูริมา เติมอุตส่าห์เติมเงินเลยนะ <laughs> เติมที่ GasTopUp นะครับ ราคาไม่แพงนะครับผม โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ